ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้หลานตาพาออนซอน วันนี้ สิมาเฮ็ดเนื้อแดดเดียว ไว้จะกิน ไว้จะทอดกิน เนื้อแดดเดียวอ่ะเตรียมแล้วครับเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว มีดก็มีดอีปกเท่านี้ละ มันจะหั่นง่าย มันเป็นเนื้อหมูครับเป็นเนื้อหมู การหั่นการแทน ให้มันตัดฝาครับอย่าใหญ่มันลองน้ำผันลองน้ำแล้วมัน มันเป็นเนื้อเหนียว หั่นครับ นี่ครับหั่น หั่นตัดฝา ตัดบ่บ่ลอง บ่ลองน้ำน้ำเส้นมัน มันสิมีเส้น เส้นจะที่เฮาบ่เฮ็ดจังซี่เส้นเนี่ยมันมันจะเหนียว มันสิบ่บ่ออกปั๊บเวลาเฮา อ่า เป็นเอง ความยาวความนี่ก็เบิ่งตามก็บ่ได้บ่เป็นหยังครับเฮาสิ มันสั้นก็เฮ็ดตามแล้วก็ได้เบิ่ง สั้นก็ได้บ่ เพราะว่าคู่มือนี่ การตากการเพืองนี่เฮาเป็น มันมีแนว นี่ เออออก มันจะเป็นเส้น เส้น เส้นประมาณแนวนี้แนวนี้แนวนี้เส้น เฮาเฮาสิบ่อันจังซี่ เราจะตัดฟ้าเขาเอิ้นว่าตัดฟ้า หาเหลี่ยมหาลายนะครับ เหลี่ยมหาลาย เส้นก็บ่ต้องให้มันน้อยเกิน เนื้อแดดเดียว ยามเช้าเฮานึ่งข้าวแล้วก็ สิทอดสิย่างอะไรก็จะบ่เป็นหยังครับ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยเฮาสิ อ่ะทีนี้เอาเข้ามาบัด สิมักบัด ที่ที่มักสูตรของตากัน ที่เอาที่นี่แหละ ที่มัก พี่น้องก็คือสิฮู้เนาะแนวมัก
ช้อน
หนึ่งซ้อน เป็นซอสครับซอส ซอสที่เขาว่ามัก มักเข้าเนื้อ
ซอสฝาเขียว
ซอสฟ้าเขียวมักเข้าเนื้อครับ สาม สี่ ห้า หกใส่ไรกับบ่เค็มครับ ใส่ไรกับบ่เค็มมันจะมีรสหอม เกลือสิเป็นเกลือบ้านสินเท่าก็ได้ เป็นเกลือ อันเกลือน้ำไม้ก็ได้ เกลือ ใส่เกลือเข้าไปครับ เกลือเข้าไปกับผงชูรสแน่ ครับตัวนี้ก็พอแล้วครับ มีตัวนี้ บ่สูตรของตาก็บ่ได้ใส่อันนั้นอันนี้นะ กระทงกระเทียมก็บ่ได้ใส่ก็แล้วแต่แต่ของตาที่นี้ตัวนี้ ก็หมัก บ่มีหยังหนักหนากิน เฮาสิเฮ็ดกินให้กินก็อยู่กับเฮามักเฮาสิมักแนวใดมักใส่กระเทียมมักนั้นมันนี่ก็สุดแล้วแต่ แต่แต่นี่ก็แซ่บครับมันบ่มีหยังหนักหนานะความแซ่บความนัวมันก็อยู่ตัวนี้ ครับ ยามเช้า ข้าวร้อนๆทอด ทอดเฮาก็ทอดพอดีบ่ให้แข็งเกิน บ่ให้มันกรอบหลายกรอบหลายมันก็แข็ง เอาแบบ แข็งนอกนุ่มใน นุ่มในข้างในมันนุ่ม ง่ายๆบ่มีหยังหนักหนา ตัวนี้หอมหอมหอมละหอมละ ที่นี่ตากบาดเอาไปตากแดด กระเบิงมันแดดบ่แดดจัดบ่หรือแดดซ้ำนี่ กันแดดแห้งเฮา เวลาเฮาตากนี่ก็อย่ามันแห้งเกิน แดดเดียวเอาพอ พอดีพอดีพอหมาดหมาด นี่กลับไปแห้งไปกรอบนั่นแข็ง สิบ่แซ่บ บ่แซ่บเลยตัวนี้พอปุ๊บแล้วพอดีนุ่มแล้วเรียบร้อยเฮาก็มาเก็บเข้าตู้ เก็บเข้าตู้เย็นนะเก็บอยู่ในอุณหภูมิพอดี ครับเก็บอุณหภูมิพอดีไว้เวลาเราสิทอด ก็ แข็งนอกนุ่มใน อย่าอย่าให้แข็งอย่าให้แห้งแก่งแดง แข็งแกงแดงแข็งแกแด บ่แซ่บครับ ตัวนี้ ก็ลองให้ เฮาได้ ครับ ก็จังไดก็ติดตามหลานตาพาออนซอน ครับนี่ละสูตรมักของของหลานตา ครับจังไดก็ติดตามเพจของหลานตาพาออนซอนมันเด้อครับฝากนำแน่ฝากนำแน่ครับ ครับฝากนำแน่ครับสวัสดี ครับ